ก็ขอเงียบก่อนครับเพราะงานบวชครับ เดี๋ยวก็จะมาให้ลากจุดประทัดตรงนี้ครับแน่นอนครับ รุ่นนี้ครับมีอะไรดีๆให้ดูเยอะครับ ประตูดีครับกับกองหน้าดีครับ ฝั่งยุวอสครับใส่เสื้อทีมชาติญี่ปุ่นครับประตูดีครับ แล้วก็อบตหาดทรายรีครับ กองหน้าดีครับเบอร์สิบครับเจ้าดิฟครับผม เห็นมาตั้งแต่น้อย
บรรยากาศการเดินทางกับพวกเราทีมงานอยุธยานันมิตรนะครับ นี่คือสุดยอดรถบัสนำเที่ยวที่สวยที่อยู่ในย่านของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เอาแล้วครับบอกแล้วครับนิดหน่อยครับล้มครับ
นำทีมโดยคุณพิเนศนันมิตรพร้อมโดยทีมงานมืออาชีพมากมาย
เด็กคอนเนอร์ครับ
ยินดีรับใช้ยินดีดูแลทุกท่านอย่างเป็นกันเองตลอดการเดินทางในวัน
โอ้ล้มครับสไลด์ครับ
แต่ยังไงก็อย่าลืมนะครับมองหารถบัสนำเที่ยวทั่วไทย
ไปแล้วครับ ไปแล้ว
สัมมนาเราเนี่ย
แหม ลูกนี้ติดครับ
นี่คือมืออาชีพในยุคนี้ครับ เช่นเคยครับหนึ่งชั่วโมงเต็มๆต่อจากนี้ไปอยู่กับผมดีเจออฟช่องเก่าทีมแอบจิตพร้อมการันตีความมันและสร้างสรรค์เสียงเพลงในช่วงนี้ครับ
ลูกนี้บอกแล้วว่าคล่องครับตอนนี้ครับเรียกฟาวได้เลยครับ
และช่วงนี้เราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสนุกด้วยกันหน่อยเถอะนะ และช่วงนี้คนไหนอยากมันอยากสนุกเนี่ยลุกมาเลยนะครับ แต่ยังไงวันนี้เราจะปล่อยคนหน้าตาดีลุกขึ้นมาเต้นนะ ส่วนคนไหน
เป็นประตูครับ
เนี่ยช่วงนี้นั่งอยู่เฉยๆก่อนนะ เอาวันเที่ยววันนี้คนหน้าตาดีขอวุ้นสูงหน่อยเถอะนะ
ลืมประมาณอีกชั่วโมงครึ่งครับเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกหนักครับสนามแข่งขันไม่ได้ สหศึกษานะครับ ก็สิบเอ็ดก็ไปสิบสองเลยครับเพราะว่าฝนตกครับตอนเช้าจะทำงานแข่งขันก็แข่งขันไม่ได้ ครับผม รายการนี้ขอบคุณครับ เทศบาลตำบลบางไฟครับที่ให้การสนับสนุน ที่ให้การสนับสนุนนะครับงบประมาณนะครับ ของการศึกษาเทศบาลตำบลบางไฟนะครับโดยการนำของผอ.ชัยวุฒินาคสังครับและก็ชมรมฟุตบอลเทศบาลตำบลบางไฟครับ โดยการนำของอาจารย์ อาญาของเราครับนายสัญญากุศโลการนะครับ ดูไหมครับเห็นไหมครับผมบอกไว้ครับว่ามันเร็วครับตรงนี้ครับ ไปแล้วครับ ลึกครับตรงนี้ เอาไปอยู่เรียบร้อยครับ โป้งครับเห็นไหมครับ เล่นดีครับเบอร์สิบนี้อนาคตแน่นอนครับ เอาแล้วอย่าล้มหน้าเลยครับเราลองเก็บด้วยลูก
วันนี้ผู้ชายคนนี้นั่งอยู่เฉยๆอนาคตส่วนใหญ่จะได้เมียเป็นแม่ไม้ทุกคนนะครับวันนี้ และชุดนี้ไหนก็จะได้ส่งสี
นะผมบอกแล้วว่าเข้าบอลอย่าสไลด์อย่าสลับครับถ้าสไลด์พลาดไปครับเพื่อนหักทีเดียวยิงกันทีครับ เบอร์สี่ครับเดินครับความสามารถรุ่นนี้ครับวิ่งทั้งเกมครับ กล้าจับบอลส่งบอลกล้าเลี้ยงครับ นี่ก็เพิ่งอายุได้ประมาณ แปดปีครับ
ครับนี่คือรถบัสเทคนะครับ
แปดปีเก้าปีครับ
ไม่ใช่รถตัดอ้อยนะสาวๆ
อ่ะเดี๋ยวผมขอเงียบก่อนครับงานบวชครับฟังกันไม่รู้เรื่องครับผมขอปิดฟังผมก่อนครับยอมครับ ฟังลำโพงไปก่อนครับ ขอกราบสวัสดีกรรมการหนึ่งครับเห็นแล้วครับแวบๆครับทำเนียนครับไม่มาทักทายครับช่างกล้องวิดีโอครับ ผมเห็นแล้วครับท่านใหญ่ผมครับ เป็นหลายอย่างครับไอ้คนนี้ครับ มีคนมาถามผมว่าบวชหน้าครับผมบอกบวชชีเกก็ไม่เชื่อครับ แต่เออจริงก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้จริงว่าเขี่ยครับ ลูกนี้ออกครับ เทศบาลหาดทรายรีจะเตะลูกเข้าเล่นครับ ดูว่าอสมก็ขอเวลานอกครับการขอการขอเวลานอกครับฝั่งที่ครอบครองบอลครับมีสิทธิ์ขอครับครึ่ง ดูว่าอสมเป็นฝั่งเป็นฝ่ายส่งลูกเข้าเล่นครับ ของคู่ต่อไปครับในรุ่นเก้าปีครับ ชมรมฟุตบอล บางไผ่ครับจะเจอกับสันตินิมิตครับพร้อมแล้ววอร์มได้เลยครับเก้าปีครับน่าดูครับคู่นี้ จับหมูครับรายการนี้จับหมูครับ เด็กๆครับเนี่ยคือเด็กๆครับเตะอย่างเดียวครับ อย่างไรครับลูกนี้ครับฝั่งไหนได้ครับโอเคครับยุวอสมเสียมาครับ หาดทรายรีได้เล่นบอลครับ ไปรู้เด่นระวังนะครับวิ่งเตะทั้งสองฝั่งนะครับระวังด้วย อ่าโอเคครับเทศบาลหาดทรายรีได้เล่นบอลครับ เตะก่อนครับอ่าได้แล้วเป็นลูกคอร์เนอร์ครับ บริการครับเข้ากล่องครับหน้าทางขึ้นพ่อหลวงแดงครับ เอาได้เลยครับ แต่เสียตังค์นะครับ เมื่อครับเมื่อแล้วครับ สองคนครับไม่ผ่านครับ ฟุตบอลนะครับทีมไหนเอาไปวอร์มเอามาคืนด้วยครับ เดี๋ยวหาไม่เจออีกครับ ไปแล้วครับจิ้มครับเออลูกนี้นิดเดียวครับ เป็นคนเนอร์ครับผมบอกว่าคล่องกับเบอร์สิบนี่ครับ แปดขวบเก้าขวบครับดูครับการเล่น นี่ถ้าสิบสี่สิบห้าครับถ้ารักในการเล่นฟุตซอลครับไม่ต้องห่วงครับเอาไม่อยู่ครับ แต่ขาคู่ขาครับแต่มีคู่ขาดีๆครับยิงกันเละครับ ผมบอกแล้วครับว่าฟุตซอลเด็กๆครับลูกเดียวสองลูกมันไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าครึ่งละ สิบสองนาทีครับนานครับ เหลืออยู่ท้ายๆเกมครับ บวกทดเวลาอีกหนึ่งนาทีครับ ไม่แน่ครับคู่นี้ครับ ยังอีกนานครับ โอ้ยฮะ <laughs> ลง ลงหน้าไฟจัดเลย คือเก้าปีครับกฎกติกาก็คงจะไม่เป๊ะเท่าไหร่ครับถ้าเป๊ะๆก็คงจะไม่ได้เล่นกันครับ ตรงที่การเตะลูกตั้งลูกก็ต้องตั้งใจด้วยครับเพราะว่าเด็กๆนี่ต้องค่อยๆบอกค่อยๆสอนครับ ถ้าบอกหมดทุกอย่างมันก็จำไม่ได้มันก็ทำไม่ได้ครับ เกมมันก็ไม่สนุกครับแล้วก็ปล่อยๆบ้างครับบางอย่างก็ดวนๆกันไปได้ครับแต่ถ้ารุ่นสิบเอ็ดกับสิบสามเนี่ยครับก็ต้องเอาตามกฎกติกาครับเพราะว่า รุ่นใหญ่แล้วพอจะรู้เรื่องมากแล้ว เด็กๆก็เตะไปเตะมาแล้วก็ ต้องให้ครับ เป็นกฎกติกามันมีครับแต่บางทีเราก็ทำไม่ได้หมดนะครับเด็กๆครับเราต้องเห็นเห็นใจด้วยยิงครับลูกนี้ครับแหมประตูถึงก่อนครับ เมื่อวานชุมพรศึกษาว่าพิธีปิดมีลมมาช่วยปิดครับปิดก่อนด้วยครับ เช็ค ลมมาช่วยปิดครับวิ่งกันหมดทั้งสนามครับเต็นท์ลอยครับ สไลด์ไม่ได้ครับตรงนี้เอิร์ธครับก็เอิร์ธเอิร์ธหลุดธรรมชาติครับ เต้ครับนิดเดียวครับเอ้ยลูกนี้ ตัวเล็กครับ นักว่ายน้ำคนนี้ก็เป็นนักว่ายน้ำอยู่ แต่วันนี้หน้าที่จำเป็นครับ มาตั้งครอบครัวครับ พ่อแม่ครับว่าพี่ชายน้องน้องสาวครับเห็นมากันหมดครับ ออกเข้าสู่ท้ายเกมนะครับวันนี้ โอ้ยระวังด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวพัก ดูต่อไปครับดูครับรุ่นเก้าปีครับกับปุ๊กลุกของผมครับ สองนัดเกือบยี่สิบลูกครับ โอเคครับเราครับ เด็กๆครับเห็นไหมการเขี่ยบอลก็ดูออกครับแต่ว่าเราเราก็ต้องปล่อยครับว่าเด็กๆครับ ประสานประสานใจประสานงานกันเลยครับต่อไปครับเอ ไปอีกแล้วครับเจ้าดีครับเบอร์สิบครับเล่นชนเสาครับ
ดีเจบอกแล้วนะมาเที่ยวกับทีมงานอยุธยานันทวิทย์เนี่ยนี่คือรถสวยแนวหน้าของเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนไม่ต้องกลัวอายใครแน่นอนนะ
ผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับในโรงอาหารนะครับเข้ามาพักได้นั่งรับประทานอาหารได้สบายครับมีบริการน้ำดื่มกัน ด้านนอกครับเพราะว่าถ้าเป็นที่ก๊อกครับน้ำแข็งก็เชิญในเต็นท์ครับ พวกอาหารนะครับเครื่องดื่มครับด้านนอกครับ บริเวณหน้าทางขึ้น
โอ้โหครับนี่ซับซ้อมซับซ้อมอยู่
พ่อหลวงแดงครับ ไปครับจะรีบเคลียร์ไม่ได้ครับ สกาวาสูสีครับสองประตูต่อหนึ่งครับ เทศบาลหาดทรายรีก็กำความได้เปรียบครับอ่าหาดทรายรีก็เล่นลูก เด็กๆแล้วมีความสุขครับเพราะว่าใสครับสดใสครับ ผมก็กล้าพูดได้เต็มปากครับปีหน้าจัดเด็กครับผู้ใหญ่พอจัดถึงมีปัญหาเยอะครับ ในเรื่องการตัดสินก็ต้องตัดสินครับแต่เด็กๆไม่ครับเล่นกันตามเกมครับเจ็บก็เจ็บจริงครับ เราก็ร้องจริงครับ เด็กๆน่ารักครับ
ต้องขอบคุณพี่อุ๋ยด้วยนะครับกับห้อง
แต่ถ้าผ่านผู้ใหญ่นี่ครับหลายเรื่องครับกว่าจะแข่งขันกันได้
นะ
เด็กๆตรงเวลาเป๊ะครับ
เอาอยู่เป็นสองไปเลยไม่เต้นเสิร์ฟเลยเสิร์ฟมาแล้ว
นี่ครับเป็นความน่ารักของเด็กนะครับคือพร้อมที่จะแข่งขันนะครับแต่ถ้าผู้ใหญ่แล้วแต่งตัวเราสามชั่วโมงก็ไม่เสร็จครับ ดูแล้วก็ทำเยาวชนเกิดประโยชน์กว่าครับเราทำเยาวชนดีกว่าครับ
สาวๆจ๋าเมามากแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลืมนะครับ ถ้าเป็นเมาผู้ชายสิบปีก็ไม่ลืมนะ
พุ่งกับตรงนี้เห็นไหมครับผมบอกว่าทักษะการรับบอลของตอนนี้ครับ
ด้านหลังซ้ายไป
เหนียวไม่ได้ครับ หลุดไม่หลุดหลุดเขี่ยไม่ได้หลุดไม่หลุดบอลตรงนี้ยิงครับ ทางขวาครับเตะมุมครับ
เออทีมงานโชเฟอร์ขอไปเทคหน่อย เขาไฟแสงสี วันนี้ทำให้ผู้หญิงสวยทุกคนนะ เอาอยู่บนรถคันนี้ผู้ชายโสดไหมขอดมมือหน่อยแล้ว แล้วอยู่บนรถคันนี้สาวโสดอยู่ไหนขอเสียงหน่อยแล้ว รู้สึกโสดสักคนไหม I wanna
แล้วก็ชุลมุนอีกแล้วครับกระชากครับตรงนี้กระชากปุ๊บปุ๊บซ้ายแหมนิดเดียวครับ ลงครับลงเลย ตรงนี้ อ๋อรับไม่ได้ ตรงนี้ ว่าอย่างไงครับตรงนี้
สาวๆไหนมาเกิดคิดถูกอาร์เมตตามเพลงหน่อยครับ
อ่าบอลนอกเขตครับถือว่าเฮนบอลครับดูเช็คเขตด้วยนะครับ
ยังไงขอฝากไว้ด้วยนะครับกับพวกเราทีมงานอยุธยานันทมิตรนะครับ
บางทีลืมครับรับไปรับมาสนุกสนานกันครับ
นี่คือสุดยอดรถบัสนำเที่ยวแนวหน้าของประเทศไทยนะครับ
เป็นลูกโทษโดยตรงครับ
ยังไงบริการรถบัสนำเที่ยวทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบัสสีทึ่งๆแบบนี้หรือจะเป็นสแกนเนียแปดล้อ วี ไอ พี สองชั้นนะครับ ลงที่ไหน
ไม่เข้าตรงนี้
ไม่ผิดหวังนะฮะ
เอาแล้วครับเห็นไหมครับ อ่านิดเดียวเพราะคนพอดี บอลสิบเอ็ดคนมีนี่ครับมีมาห้าครับ อ่าพี่ครับ
ยินดีรับใช้ยินดีบริการทุกท่านอย่างเป็นกันเองนะครับ เชิบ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 เอาด้านหลังโยกมา จัดให้ผู้หญิงหน้าตาดีแต่หนีสาวมีมาเที่ยวทุกคนนะ
ดูครับเด็กๆเล่นกันครับเห็นได้เลยครับ
วันนี้ก็ว่าผู้หญิงโสดจะใส่เสื้อขาว แล้วว่าผู้หญิงเราจะใส่เสื้อลายจริงหรือเปล่า
ก็ผ่านมาเกือบถึงครึ่งทางแล้วนะครับก็ เทศบาลก็ได้เปรียบอยู่ครับสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ต่อไปครับรุ่นเก้าปีครับ โรงเรียนอ่าของชมรมเทศบาลครับชมรมฟุตบอลนะครับก็เจอกับบ้าน สันตินิมิตครับกชดครับ คือ ฟุตบอลในในสนามหนึ่งใบครับ ของใครเอ่ยครับ อย่าให้เที่ยวเข้ามาครับไม่ได้ ฟุตบอลนะครับถ้าเป็นขาวดำครับเก็บมาคืนกองอำนวยการด้วยครับ เห็นไหมครับเด็กๆคือฟาวก็คือฟาวครับเจ็บก็คือเจ็บก็คือมันจบครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่แบบนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวมีลูกมีรัดถึงกันครับ
How are you doing?
ผมเคยจัดแล้วครับมีปัญหาเยอะครับเลยไม่จัดครับ แต่อย่างเดียวครับเดี๋ยวรอก่อนครับรอก่อนครับจุกนิดหน่อยครับจุกนิดครับ
เอามาเที่ยววันนี้มีคู่
แอนครับแอนแอนแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ
ไหนก็มีคู่จับลาวไว้จับลาวไว้
ยอมครับอย่าร้องลูกอย่าร้องไม่เป็นไรครับลูก เดี๋ยวจุกครับแป๊บเดียวครับจุกครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว รอกันได้ครับลูกไม่ต้องรีบครับเวลาก็อยู่ได้ครับ
เล่นดันมิตรนะครับที่เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าหนึ่ง
อ๋อผมรู้แล้วร้องทำไมครับสายรองเท้าหลุดครับเลยร้องครับอ๋อ
เจ็ดนะครับ
เพิ่งรู้เมื่อกี้ครับผมว่าทำไมครับถึงร้องครับสายรองเท้าหลุดครับผูกไม่ได้ครับร้องครับ
หรือจะไปทางคุณเอกนะครับที่ศูนย์แปดหนึ่ง
เอาเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เออก่อนจะเข้าใจทำไมครับร้อง
เจ็ด ศูนย์
ไม่เป็นไรครับลูกไม่เป็นไรครับเล่นครับปกติครับ ลองไม่ลองครับ
แล้วก็จะเป็นทางคุณพี่ปุ๋ยโอเคปั๊บนะครับที่ศูนย์แปดเก้า แปดสามศูนย์ สี่เก้าศูนย์สามนะครับ
นี่ครับ อยู่ว่าอสมรุ่นกลางปีครับไม่มีตัวสำรองครับตัวจริงหมดครับก็มีอยู่ห้าคนครับ ไม่มีการเปลี่ยนตัวครับ
แล้วก็จะเป็นเบอร์เพจเจอร์ของทางทีมงานดีเจแอบจิกนะ
นิดเดียวนิดเดียวครับเห็นไหมครับจังหวะการเล่นบอลนะครับ
ซีอยากซี
วันแรกมาอาจจะไม่เข้าใจกฎกติกาครับแต่พอเล่นไปเรื่อยๆครับ เออสามารถให้บอลได้เล่นบอลได้ครับนี่ครับเห็นไหมครับ เบอร์ห้านี่ก็ใช้ได้แล้วครับเพราะว่าผู้เล่นปีแรกครับเห็นไหมครับเข้าบอลครับไม่ลงครับ เล่นไปด้วยปัดหัวไปด้วยครับ ครับเด็กๆน่ารักแบบนี้ครับ ใสๆครับเอาฟาวครับตรงนี้ ไปดัดก้นกันก่อน ชุดสวยครับญี่ปุ่นครับ โคตรยาวดูไม่ได้ครับทางนี้ เตะแล้วครับมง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 ไม่เอาอีกแล้วครับลูกนี้ครับไม่ดูเขตครับ สองครับครั้งที่สองครับ วิ่งพ้นเขตครับพ้นเขตไม่ได้ครับ
สาวๆคนไหนลุกมาเต้นขอให้สวยไปอย่างนางฟ้า สาวๆคนไหนนั่งอยู่เฉยๆขอให้สวยไปอย่างตุ๊กกี้ทุกคนนะวันนี้
เดี๋ยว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 สัญญาณนกหวีดนะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ครับไฟเหลืองครับแบบนี้ครับคือเล่นเล่นโดยที่ไม่ได้ฟังสัญญาณนกหวีดนะครับ
โสดโชว์ตัว
แต่เป็นเด็กๆเราก็โยนโยนครับผมบอกแล้วว่ามันลงกติกาไม่ได้ครับเพราะว่าฟุตบอลตั้งปุ๊บเราก็เตะปั๊บเลยครับเด็กๆครับนี่คือเด็กๆครับ เพราะถ้าเอาตามกฎกติกาก็ไม่ได้เล่นครับเพราะว่าเป่ากันอยู่เรื่อยครับอย่างนี้เราก็ต้องปล่อยครับเพื่อให้ได้เกมสนุกขึ้นครับ
สาวโสดคนไหนชูมือหน่อยแล้ว
เหมือนเดิมครับติดกำแพงครับ
สมหน้าสาวโสดสวยทั้งเด็กและไม่มีใครเอา
เห็นไหมครับ คือมันมองแล้วก็คือเด็กๆนะครับมันไม่ได้ครับ เดี๋ยวพอใหญ่ขึ้นมาเราก็ค่อยสอนก็ค่อยบอกนะครับเวลาตอนซ้อมตอนเย็นๆนะครับ แทงเข่าหนึ่งครั้งครับตรงนี้แทงเข่า ล็อกล็อกไว้แหมติดเบอร์สิบเจ็ดครับ
วันนี้ผู้ชายหล่อกินเหล้า ผู้ชายหน้าตาดีให้กินเบียร์ ส่วนเรื่องไหนกงเบียร์วันนี้ไม่กินอะไรสักอย่างเลย
โอเคนะครับในฟ้าครับ เทศบาลทีจะได้ครับก็คือขอเวลานอกครับ ก็คือได้เปรียบกันตรงนี้ครับก็คือมาขอเวลานอกครับเพื่อจะวางแผนครับการขอเวลานอกครับครึ่งละหนึ่งครั้งครับ
เชิญเชิญ
ยิงไปแล้วครับลูกนี้ ก็ตามจังหวะดนตรีไม่ต่อครับ ก็เด็กๆมาถามผมว่าผมก็ตอบว่า
นี่เป็นเพลงที่คุณคุ้นเคยนะครับ
เขาถามว่าเปิดเพลงทำไมแล้วก็ผมถามกลับไปว่าเล่นจะทำไมถ้าผมจะเปิดมันก็เงียบไปหายไปแล้วครับ ตอนเช้านี้ครับยังไงก็เจ็ดคู่ครับ ยังเหลือประมาณอีกสามคู่แล้วเราจะพักเที่ยงครับเพราะว่าเวลาเราก็เลทมาเยอะแล้วเพราะว่าตอนเช้าฝนตกนะครับเลทมาเกือบสองชั่วโมงครับเราเราก็ต้องเห็นใจ ผู้ปกครองที่พาลูก ลูกของท่านนะครับหลานของท่านมาเตะนะครับแล้วก็โค้ชครับ แต่วันนี้ผมบอกเลยว่าต้องการเตะให้หมดครับ เดี๋ยวตอนบ่ายสิบคู่เราก็ต้องเร่งตั้งแต่บ่ายโมงครับ เอาอีกแล้วตรงนี้ครับอีกเซฟครับ โค้ชครับเตะประตูประตูแล้วครับตรงนี้เห็นไหมครับผมบอกว่าประตูคนนี้อนาคตใช้ได้เหมือนกันครับ หลุดครับยิงครับไม่เข้าเลยเฉียบสาวัตมานิดเดียวครับ แต่เสมอมาสกอร์น่าดูเลยครับ ต่อไปครับตรงนี้เหยียบบอลครับ เอิร์ธครับเอิร์ธเอาไม่ใช่เอิร์ธครับ บอกแล้วครับผมบอกแล้วครับ ว่าน้องมันกำลังได้ครับแล้วเองมาเตะเข้าแบบนี้ครับมันมันยังไงอยู่ครับ ก็คิดถึงเวลาตัวเองเล่นนะครับแล้วเพื่อนๆเตะบอลเข้ามามันจะคิดยังไงครับ มันไม่ได้ครับ นั่นแหละครับ เพื่อนเพื่อนเตะอยู่ เดี๋ยวค่อยวอร์มค่อยวอร์ม
และส่วนช่องทางในการติดต่อทีมงานนันวิทย์นะครับโทรคุณพี่ธเนศนันวิทย์นะครับโทรศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าหนึ่ง สามหกเจ็ดเจ็ดนะครับ มามาท่องเที่ยวไทยหรือว่าเดินทางสัมมนาใกล้ๆเนี่ยเราดูเรื่องความมันความปลอดภัยในทุกเส้นทางอยู่แล้วนะ นี่คือทีมงานมืออาชีพในช่วงนี้ครับต้องอยุธยานันวิทย์เท่านั้นครับ
เข้าสู่ท้ายแล้วครับนาทีสุดท้ายแล้ว ก็บวกเวลาทดไปอีกหนึ่งนาทีครับ ได้ครับได้ครับได้ถ้าเวลายังเหลืออยู่นะครับ ตรงนี้ครับเซฟครับประตู จับบอลอีกแล้วครับเตะครับดีครับตรงนี้ไม่เป็นไรครับกล้าตัดบอลครับ
เป็นกระบอกมาเที่ยวกับเราเนี่ยไม่ต้องกลัวหายไปนะครับ
สุดท้ายครับ หมดแล้วขึ้นมาหมดครับ
ช่วยกัน
เม็ดเดียวครับ ฟังสัญญาณนกหวีดครับเพราะว่าจริงทีมของท่าน เสมอครับ ผมบอกแล้วครับว่านาทีเดียวครับที่ขอยืดไว้ให้เวลานิดเดียว พอดีครับ เราอะไรเกิดขึ้นได้ครับเพราะเวลามันดึงกันอยู่ครับ โอเคครับเรียบร้อยครับคู่นี้ นิดเดียวครับบอกแล้วกัน